สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเพอร์ซี่ครับ วันนี้จะมารีวิว มหาสงครามสัตว์ป่า อันนี้เป็นแบบรุ่นใหม่เลย อื้อหือรุ่นนี้มี Optimus Optimus Primal Cheetah Rat Trap Bumblebee Tigertron แล้วก็ Arcee โห Dinobot มีเพียบนะครับทุกคน อันนี้คือมหานครสัตว์ป่า ก็คือเป็นมหาสงครามสัตว์ป่าครับ เป็นตัวใน Transformer ทาคาระโทมิ โห สุดยอดเลยนะครับทุกคนไอตัวนี้เราซื้อมาจากทางออนไลน์นะครับ จากราคาพันสามเขาลดเหลือ เก้าร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ ถือว่าถูกมากเลยนะครับ โอเคครับ เราก็จะมาดูกันนะครับ ก็จะเป็น ไรโนส แรดนี่เองนะครับ ทุกคนที่เห็นเราเคยเห็นเราไปอ่านข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าไอ้ตอนนี้มันเคยถูกเมกาทรอนจับมาทำไปเป็นศัตรูเอ้ยจับมาเป็นผู้ร้ายด้วย แต่มันกลับมาเป็นได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไดโนบอททำไมมันไปอยู่ในเออเออเพนทาคอนล่ะ ทุกคนผมเคยดูแล้วนะไอ้ไดโนบอทมันเคยเป็นเพนทาคอนแล้วมันก็มาเป็นฝ่ายเออแม็กซิมอลเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าอ่ะ ทำไมมันกลับไปเป็นละภาคเนี้ย อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวแล้วทำไมไม่มี คนไม่น่าเชื่อภาคเนี้ยผมไปดูมาแล้วไม่มีคาเรนซิลัสแล้วก็ไม่มี เออเออเดี๋ยวเอาตัวอะไรนะเทอโรซอร์เทอโรซอร์ก็เป็นเอเทอโรโนดอนส่วนทาเรนซิลัสก็แมงมุมมีแต่เออเนี่ยมีแต่แมงมุมที่เป็นผู้หญิง เพราะจำได้อยู่แล้ว แมงมุมอ่ะมันต้องเป็นผู้ชายนะที่เคยเห็น แล้วก็อีกภาคหนึ่งที่เราเห็นจะเป็นภาพ Beast Machine นอกจากภาคนี้ที่จะเป็น Beast War มันทุกคน ภาคเนี้ย ภาพ Beast Machine เนี่ยที่เรากำลังเล่าอยู่เนี่ย ไรนอสถูกทำจากมาทำเป็นแทงเกอร์นะ แล้วจากนั้นอีกตัวหนึ่งก็คือโซโบอะไรอ่านอะไรสักอย่างแหละที่มันเป็นหมาที่มันชอบผู้หญิงแมงมุมไอตัวเนี้ย อ่านชื่อไม่ออกเหมือนกันแบ็คอะไรสักอย่างนี่แหละ ช่างมันเถอะคือมันถูกจำไปทำอ่ะแล้วจากนั้นมันจำไม่ได้เลยอะ แต่รู้สึกว่าในภาคเนี้ยออปติมัสมันก็เหมือนอัปเกรดใหม่นะพวกนั้นไม่รู้ทำไมเหมือนกันน่าจะเป็นแห่งแมทริกแห่งจิตผู้นำเนาะ ไม่ใช่สิไอ้นั้นมันภาค Beast War แล้วก็เราก็เคยเห็นนะประหลาดมากทุกคนมันในหนังเนี่ยมันมีทั้งปลากระเบนแล้วก็มีมีตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าหน้ามันหลอนมากเลยนะคืออีแทรนมูเทอร์ครับในภาคที่เป็นภาค ซีซั่นสองของ Beast War หลังจากที่ออปติมัสถูกส่งจรวดออกไปแล้วเมกาทรอนมันควบคุมจรวดให้ไประเบิดนะแล้วจากนั้นมันก็กลับมาในรูปแบบใหม่ แล้วอยู่ๆชีต้ากับแรดทรัคก็อัปเกรดใหม่เฉย แล้วเมกาทรอนก็อัปเกรดใหม่ผมคิดว่านั้นมันน่าจะเป็นการปรับสภาพไอตอนที่ไอ ระเบิดอะไรมาสักอย่างนั่นแหละแต่ไทกาทรอนก็ไม่เป็น ไม่เป็นอะไรนะเพราะตอนนั้นมันก็อยู่บนยานด้วยอ่ะงั้นเรามาแกะกันเลยดีกว่า แกะโอเคเรียบร้อย แต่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  เนี่ยแกะเรียบร้อยแล้ว หู มัน Beast Wars แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ยชอบมากชอบมากชอบมากเนี่ยโห Beast Wars ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเป็น Beast Wars ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าดูสิโอ้ สุดยอด I can สวยมาก สวยมากตัวนี้ ขยับแขนขยับขาด้วย จะมาแกะกันแล้วก็แกะไรน็อกออกมาเรียบร้อยแล้วครับพี่เบิ้มแถมเราได้การ์ดด้วย จากที่ผมเคยไปอ่านตะกี้นี่ขอไปศึกษาข้อมูลมาก่อนเคยเห็นไอหมาที่ชื่อโซโบมันรักตัวนี้มากเลยเราเห็นตอนมันตายมันแทบน้ำตาไหลจนแรดแทรปมาเออมันคืออะไรอ่ะมันคล้ายๆเหมือนล้อเลียนเลยนะแต่ เราจำชื่อไม่ได้ เอาเป็นว่างั้นเรามาเกี่ยวกับไลน็อกซ์กันต่อแล้วกันก็จะเป็นโอ้ย ผมเบื่อ Transformer ไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละครับทุกคนดูสิไอ้ตรงนี้มันเป็นสีเขียวแต่ในดูในภาพกล่องมันดันเป็นสีเทาเฉยเลยมันไม่สมเป็นสัตว์เลยอ่ะ โอ้ช่างมันเถอะข้อเสียไว้ก่อนอ่ะอาวุธนี่ก็จะเป็นอาวุธเออโหเป็นทั้งใบมีดเป็นทั้งปืน นี่อะไรเนี่ยมีรูไว้ด้วยประกอบสิ ไอ้อะประกอบได้ด้วยทุกคนประกอบปืนได้ด้วย น่าจะอยู่ในขั้นตอนการแปลงร่างนะไหนลองดูนะสิ แล้วก็เคยเห็นฉบับอีกฉบับหนึ่งอะที่มันเป็นแบบเป็นรุ่นของไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้เป็นของทาคาระโทมี่อะอีกรุ่นหนึ่งเราเคยเห็นอยู่แต่ภาคน่าจะเก่ากว่า โอ้ คู่มือ สามสิบห้าขั้นตอนโอ้ my god โอ้ my goodness โอ้ นี่ไงแต่ภาษาไทยที่ผมเคยไปดูในเกมอะ Transformer เครื่องบินรบมันจะอ่านว่า Rhinox แต่ผมเคยไปเห็นอยู่มันอยู่ในเอ่อเป็นภาษาอังกฤษมันจะเรียก Rhinox ซึ่ง ตัวเนี้ยมันจะเป็นของภาค Transformer Kingdom War of War for Cybertron Trilogy ไปไม่เป็นเลย มันสรุปนี่มันคือภาพ Beast Wars หรือมันคือภาพ Kingdom กันแน่ มันเป็นภาพรวมโหทุกคนแต่ผมเคยไปหาตามห้างสรรพสินค้าแล้วนะเขาบอกว่าตัวนี้ภาคนี้ไม่เหมือนจะไม่มีเมกะทอนเลยเพราะเราเห็นเราเห็นแต่กาวทอนน่ะแล้วก็ เมกะทอนตัวใหญ่มากเลยนะของ Beast War เมกะทอน Beast ตัวเบิ่มเลยราคา สองพัน สองร้อย ห้าสิบ รู้สึก เคยไปดูตามห้างแล้ว นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่แล้วก็จะมีการ์ดให้ การ์ดแล้วก็บอกฝ่ายได้ด้วยนะมันเป็นฝ่ายเบนคอน ก็ ก็เราก็เคยได้การ์ดแบบนี้เหมือนกันนะ เนี่ย เรามีตัวที่ได้ก่อนวันนี้ก็คือเมกาทอนนั่นแหละที่เราซื้อมาในราคา สองพัน แต่ตอนนั้นเราซื้อช่วงจุดตรุษจีนข้างเขาก็เลยลดราคาให้ได้ อืม แล้วจากนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ Optimus Primal เราเราเล่นจนมันขามันถลอกหมดแล้วเนี่ย อืม แล้วเราก็ได้การ์ดนี้มาแต่เป็นการ์ดอีกรุ่นหนึ่งมันจะเป็นการ์ดไดโนบอท การ์ดไดโนบอทตอนนี้เรากำลังจะศึกษาไอชีต้าอยู่เรากำลังศึกษาหาชีต้าอยู่ นี่เป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นตัวแบบนี้ครับ ก็จะให้เห็นเป็นแบบนี้ครึ่งตัวนี่ แล้วก็ใส่เท้านี่ จะเป็นแบบเป็นแรดอะไร แรด แรด แข็งแรงน่าดูเลย เพราะเราเคยไปดูแล้ว เมกาทอนอ่ะมันใช้ไอ้ปืนไดโนเสาร์นี่แหละ ปืนที่มันเป็นหน้าไดโนเสาร์นี่แหละ ยิงเลเซอร์เข้าไปในปุ่มเลเซอร์ จากนั้น ฮะ เออมันยิงใส่ไลน็อกซ์ไอตอนที่มันเป็นผู้ร้ายอ่ะ แล้วจากนั้นปรากฏว่ามันไม่เป็นอะไรเลย สักนิดเดียว อืม คือ ตอนนั้นมันบอก what happened to me เออ สุดยอด ไลน็อกซ์ที่แข็งแรงมาก แข็งแรงจนถึงถูกจับไปทำเป็น เอ่อ พวกมันเลย และดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าของพวกมันด้วยนะ ไอ้เจ้าไลน็อกซ์เนี่ย แต่งตั้งแม่ทัพขนาดนี้ ไปจับของเขามาก็ต้องให้เป็นแม่ทัพแล้วแหละ ไปลอง มันประกอบยังไง มันประกอบยาก ขอดูก่อนนะขามันหมุนไหม ตัวเนี้ย นี่เราไปหมุนขาผิด นี่ก็สวยงานใช้ได้ เป็นแบบงานที่สวยมาก ทาคาราโทมี่แต่ไม่เติมสีตรงนี้นะนะ ข้อบกพร่อง ไม่เป็นไรช่างเถอะ สีแบบเนี้ยดี งั้นเรามาลองแปลงร่างกันเลยดีกว่าครับ ผมรักตัวนี้มากและผมรักทาคาราโทมี่มากที่สุด ผมชอบมาก ผมชอบทาคาราโทมี่มาก ถึงขนาดเวลาไปญี่ปุ่นต้องตามหาทรานส์ฟอร์เมอร์ทาคาราโทมี่อยู่เนี่ย ให้นะว่าทาคาราโทมี่เยี่ยมของเยี่ยมของเยี่ยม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  ให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าคุ้มมาก ตอนนี้ ช่วงนี้ร้านเขาจัดโปรลดราคา ก็รีบไปหาดูได้นะ ไม่รู้โปรหมดยัง อืม งั้นเรามาลองแปลงร่างกันเลยดีกว่า อืม นั่นน่ะสินะครับ เราจะมาลองแปลงร่างกัน ที่แท้ให้พับมือเป็นอย่างแรก อืม อันนี้ อันนี้ต้องไปศึกษาข้อข้อมูลในใบการ์ดเอานะ เราไม่ได้เป็นคนที่แปลงร่างแล้วเราจะให้ดูตลอดนะ เพราะเราแค่แปลงร่างให้ดูเฉยๆ เอ พับ จากนั้นก็หมุนมือให้เป็นแรด มาก็พับ แล้วก็เก็บ แล้วก็ดึงขึ้น แล้วจากนั้นก็หมุนหัว โอ้โห หมุนหัว จากนั้นก็พับตรงนี้ ก็หมุนตรงนี้ อืม อืม โอเค แล้วจากนั้นแล้วก็หมุนเข้าไป แล้วจากนั้นโอ้โหปากทุกคนปากมันอยู่ตรงนี้แล้วมันให้พับปากเหมือนมันปากอีกด้านนึงอะมันอยู่ตรงนี้ไงแต่เราให้พับปากโอเคแล้วก็เปิดปากออกมา ใช้ให้เปิดปากออกมา อือหือ แล้วก็ ค้างออกมาแล้วจากนั้นคืออะไรเนี่ยเนี่ยคืออะไรเนี่ยอืม เนี่ยทำแบบนี้ทำแบบนี้ เนี่ย ก็ยกขึ้นออกมา เฮ้ยทุกคนผมรอรู้แล้วเอาขาตรงนี้ออกเอาขาหมุนแล้วก็หมุนออกตรงนี้ เฮ้ยเราเริ่มฉลาดแล้วเราเริ่มฉลาดแล้วเราเริ่มรู้แล้วใช้ขาใช้แบบนี้โอเคโอเคใช้ไปต่อไปไปต่อไปเปิดต่อไปนั่นไงจริงด้วยเอาอาวุธปิดกันแล้วก็เอาไปใส่ตรงก้นนั่นไงว่าแล้วเชียวว่าแล้วทำไมอาวุธถึงมันปิดได้มันเอาออกมาแล้วเราเอาออกมาแล้วแล้วไงต่อ ตรงนี้พับลงก่อนแล้วกัน จะโดน แต่ผนังไอ้หนังตรงนี้เอาไว้ทำไมอยากจะรู้จริงๆเลย จะทำถูกขั้นตอนด้วยครับทุกคนจะทำถูกขั้นตอน เนี่ยเท้าแล้วก็อะไรเนี่ยหมุนออกเหรอ หมุนเท้าให้เป็นแบบนี้ โอเค ใส่ตามที่เขาบอกนะครับ สุดยอดของสุดยอด ของทาคาระโทมี่ ก็อยากหาอยู่นะว่าพาแล้วผมก็แอบไปได้ยินมาด้วยว่าเอ่อ เอ่อปีหน้า Beast Wars จะออกภาคมาด้วยเอ้ยใช่ปีหน้าไหมนะ น่าจะใช่ ขอลองดูก่อนนะ ด้านนี้ปะ ด้านนั้นทำยังไงทำไมด้านนี้ทำไม่ได้อ่ะ เงี้ยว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 ได้แล้ว อืมเท่ดี นั่นก็อะไรต่ออืมนี่ไงใส่ตรงนี้ อ๋อ นี่ไงแล้วจากนั้นเราก็หมุนตรงนี้ อืม โอเค แล้วก็ บิดตรงนี้เข้าไป เวลาแปลงกลับอย่าหักนะแปลงกลับอย่าหักนะมันยาก เสียวหักจริงๆเสียวหักอ่ะว้าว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 เสียวหักเสียวหัก ก็มันก็เสียวหักนิดหน่อยนะทุกคนมันก็ต้องแปลงนี่ได้ละได้ละได้ละ คน นี่นี่นี่อ้าว แล้วลืมอาวุธทุกคนต้องแปะเป็นที่เดิม อ่ะ รอบที่แล้วใส่ไงนะ อืมนี่สิ ได้ละได้ละ แล้วกำลังจะใส่ตูด เฮ้ย ตรงนี้มันประกอบไม่ได้อ่ะ มัน มันประกอบยังไงอ่ะ อ่ะ ได้ละ โอเคครับทุกคน มัน ยากมาก แต่กี้นี้เราก็เพิ่งประกอบอาวุธได้เนี่ย โอ้ เสร็จแล้ว ตามคู่มือเขาบอกว่าได้ครับ ตามคู่มือเขาบอกว่าเสร็จแล้ว ความผลพยายามความเหนื่อยเอ้ย ไอตรงนี้มันปิดไม่ได้เหรอเนี่ย โอเค ได้แล้ว โอเค Rhinox Beast Mode เท่ เท่ระเบิดที่ Rhinox Rhinox เวอร์ชันแรด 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 โอเคครับ เหมือนตามภาพเปี๊ยบเลยอะแต่ไม่เหมือนตรงสีตรงขาตรงนี้น่าเสียดาย ใช่ แต่ถือว่าคุ้มนะ คิดว่าคุ้มมากแบบสุดยอดให้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลย ว่าถ้าสั่งมาเนี่ยคุ้มของคุ้มของคุ้ม ทุกตัวที่มันเป็นทาคาราโทมี่ ทรานฟอร์เมอร์ แล้วก็เป็นเอ่อฮัสโบเนี่ย โห ฮัสโบเนี่ยถือว่างานเขาสวยมากเลย ทุกคนเราก็เคยเห็นนะ มันเป็นไอ้รุ่นฮอตรอตแต่จำได้ไหม น่ะไอ้นั่นน่ะสวยมากเลยนะ เวลาแปลงร่างรถอะแล้วก็ไอตัวพลังงานที่มันเปิดยากอะผมเปิดได้แล้วนะ อ่าเอาสิเอาสินานๆทีไม่ต้องเปิดแล้ว รออืม เฮ้ยจมูกใหญ่ฮะ ปากปากก็กว้างดี แม่มีลิ้นด้วยเขาเข้าใจทำนะเนี่ย โหรายละเอียดเยอะมาก เนี่ย แบบนี้เป็นแถม อ้วนเหมือนแรดแท้จริงด้วย ขาก็เหมือน อืมแป๊บนึงทุกคน มันปิดไม่สนิท เราต้องทำไปตรงอาวุธนี้ให้มันปิดได้มากที่สุด ขอเปิดในตรงนี้ก่อน เรายังไม่เซียนเราเพิ่งแกะครั้งแรก อย่าลืมนะทุกคนว่าเราต้องมีติดตามชีเตอร์ตัวต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นภาค Beast War เนี่ย Kingdom Kingdom Transformer เนี่ย ผมถ้าเกิดติดตามตัวต่อไป ผมจะติดตามชีเตอร์นะครับทุกคนชีเตอร์เป็นบับเบิลบีเปรียบเสมือนบับเบิลบีนะครับ นี่ทุกคนเป็นตัวนี้ ผมเคยเห็นมันเคยแกล้งไดโนบอทอยู่ โดยการมันเอาขาแมงมุมที่มันแกล้งทำเป็นทาเรซิลัสมา จากนั้นไอเอ่ออะไรนะไดโนบอทเนี่ยมันก็หันมาแล้วมันก็กันฟันดาบใส่แต่มันรู้ว่าเป็นชีต้ามันเลยโกรธจากนั้นชีต้าก็ตลกเลย <laughs> สุดยอด ข้อมูล Beast Wars นี่เราไปดูกันหมดแล้ว แล้วก็อีกตอนหนึ่งชื่อตอน Beast War เป็นตอนที่หลังจากที่ไดโนบอทเข้ามาร่วมกลุ่มก็คือไปสู้ออปติมัสมาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นน่ะมันก็ไปฐานเอเนจอนที่มันระเบิดออกมา จากนั้นพอมันไปฐานเอเนจอนที่ระเบิดออกมา มันก็ ปรากฏว่า โอ้โหทุกคน นี่เนี่ยคิดก่อนนะ ออปติมัสไพรมอลกับเมกาทอนนะปรากฏว่าเมกาทอนนะมันวิ่งชนออปติมัสแล้วมันก็กัดขาจนขามันเป็นรอย รอยเลยโอ้สุดยอด โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการรีวิวทั้งหลายของผมเพอร์ซี่นะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย